สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโก ทู เที่ยว วันนี้ช่องโก ทู เที่ยวจะพาไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุง ชื่อว่า น้ำตกไพรวัลย์ น้ำตกไพรวัลย์ เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดพัทลุง และเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัดและของภาคใต้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดพัทลุง ตั้งอยู่ในหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านพูด เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด ตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง น้ำตกไพรวัลย์ เป็นน้ำตกหินปูนขนาดใหญ่ และมีลักษณะเป็นชั้นๆ สูงประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ประกอบด้วยน้ำตก เจ็ด ชั้น ชั้นที่สวยงามที่สุดคือน้ำตกชั้นที่ ห้า และ หก เรียกว่าน้ำตกราชินีแห่งไพรวัลย์ แต่ในชั้นนี้โก ทู เที่ยวยังไม่เคยไปนะครับ น้ำตกไพรวัลย์ เป็นน้ำตกที่เงียบสงบร่มเย็นด้วยพันไม้นานาชนิด มีความสูงประมาณ สามสิบ เมตร กว้าง สิบห้า เมตร มีน้ำตกไหลลงจากหน้าผาสูงชัน และมีแอ่งน้ำให้เล่นน้ำได้ในชั้นล่างหลายแห่งด้วยกัน บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นสบาย เงียบสงบ เหมาะสำหรับการเล่นน้ำและพักผ่อนหย่อนใจ ช่วงที่ดีที่สุดในการชมน้ำตกคือช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม น้ำจะไหลแรงที่สุด ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ที่รับชมช่องโก ทู เที่ยว หากท่านชื่นชอบช่องโก ทู เที่ยว อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องไปแล้ว สวัสดีครับ